ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไว
สวัสดีครับพี่แดงพลพัฒน์พิสุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าผมอยู่ที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่คือกลางเมืองเชียงใหม่มีวัดลอยเคราะห์ที่ใครก็ตามทีทั่วฟ้าเมืองไทยจะมีเคราะห์มีภัยต้องมากราบสักการะวันทาครับเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมวันที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีผมนำสาธุชนสร้างองค์พระพุทธรอยเคราะห์โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมมังคลาจารย์หลวงพ่อทองวัดพระธาตุศรีจอมทองตลอดจนครูบาเจ้าเทืองนาถาธิโลแห่งวัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณพระราชปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดลำพูนรักษาการเจ้าวาดวัดพระธาตุลิบุญชัย สามรูปเป็นประธานเททองหล่อพระพุทธรอยเคราะห์หน้าพระวิหารณลานกว้างตรงนี้นะครับนั่นแหละครับนั่นคือพิธีการเททองหล่อองค์พระปฏิมาชื่อพระพุทธรอยเคราะห์และองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ภาคหน้าหนุ่มเอาละครับจากนี้เป็นต้นไป องค์พระพุทธรอยเคราะห์และองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ภาคหน้าหนุ่มจะประดิษฐานณวัดลอยเคราะห์ให้สาธุชนได้กราบไหว้ไปร้อยปีพันปีบุญกุศลในคราครั้งนี้จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านทุกประการครับสาธุ เอาละครับเดี๋ยวผมจะนำไปไหว้พระพุทธรอยเคราะห์และไหว้องค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มาที่จังหวัดเชียงใหม่วัดลอยเคราะห์ก็อยู่หน้าจอทีวีทางช่องเก้าอย่างนี้ยกมือพนมอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยครับตามผมมาเลยครับ ครับนี่คือ องค์พระพุทธปฏิมาในพระวิหารวัดลอยเคราะห์และที่สำคัญนะครับองค์พระปฏิมาที่ได้เททองหล่อโดยหลวงพ่อทองครูบาเจ้าเทืองและเจ้าคุณพระราชปัญญาโมลีวัดพระธาตุหริภุญชัยนั้นจะมาประดิษฐานอยู่เบื้องหน้า ตามเจตนาของสาธุชนทั้งหลายซึ่งผมจะนำมาถวาย และได้ทำพิธีสมโภชในช่วงปลายปีนี้เดี๋ยวไปไหว้หมอชีวกกุมารภัจจ์กันต่อนะครับ เอาละครับนี่ผมอยู่ที่วิหารประดิษฐานองค์บรมครูหมอชีวกกุมารภัจจ์ท่านเป็นหมอหรือเป็นแพทย์ประจำพุทธองค์นั่นเองครับในสมัยพุทธกาลและองค์บรมครูหมอชีวกกุมารภัจจ์องค์นี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้เททองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับผมเป็นประธานจัดสร้างให้กับสมาคมแพทย์แผนไทยหนึ่งเดียวในภาคเหนือนี่คือสุดยอดฟันธงท่านต้องหาโอกาสมากราบไหว้สักการะโดยเฉพาะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายโรคเป็นโรคลมเพลมพัดโรคเวรโรคกรรมบางประการที่รักษาไม่หายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์เนี่ยนะครับไปอาบไปดื่มขจัดปัดเป่าโรคร้ายภัยเวรต่างๆให้มาลายหายไปเอาละครับใครอยู่ทางเหนือก็มาที่วัดลอยเคราะห์นี่ได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยมาเดี๋ยวผมจะนำไหว้วันทาขอพรเชิญครับ เขาเตรียมน้ำมนต์เอาไว้ให้อธิษฐานและทำบุญนะครับ โอมนะโมชีวโกศิรสาอาหังกรุณิโกสัพพะสตานังโอสถะทิปมันตังประภาโสสุริโยจันทังกุมารพัจโจปกาเสสิวันทามิบันทิโตสุเมธโสอโรคาสุมนาโหมิ ข้าพเจ้าขอไหว้องค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ณวัดลอยเคราะห์นี้ ขอองค์บรมครูหมอจงประสิทธิ์ประสาทเป่าเสกให้น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อไปดื่มกินแล้วจงขจัดซึ่งโรคร้ายภัยเวร ขจัดซึ่งคุณไสยอวิชชาให้พ้นไปจากกายข้าพเจ้าและญาติของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ให้มีความสุขสวัสดีดุจพระองค์ตรัสว่าอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐขอความเป็นราบอันประเสริฐคือไม่มีโรคจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า บิดามารดาครูอาจารย์และแฟนรายการคุยขโมงข่าวเช้าทุกคนทุกท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทิน เอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็นสิริมงคลและที่เรียกว่าสุดยอดฟันธงณวัดลอยเคราะห์กลางเมืองเชียงใหม่ หาโอกาสมากราบไหว้สักการะวันทาจะเป็นมหามงคลแก่คุณทั้งหลายโดยทั่วหน้าเอาละครับวันนี้คุยขโมงข่าวเช้าในช่วงสุดยอดฟันธงหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย บอกได้สุดยอดฟันธง บอกได้สุดยอดฟันธง